แม่เมย์ปลื้มเผยไม่เคยรู้เลยน้องมายูทำอะไรที่โรงเรียนบ้าง แม่เมย์ตื้นตันใจลูกสาวมากๆ หลังได้เห็นคลิปนี้ น้องมายูที่โรงเรียน เรียกได้ว่าโตเป็นสาว 8 ขวบแล้วสำหรับน้องมายูภูรดากำเนิดพลอย ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนุ่มกรรชัย และเมย์ปธิดา แถมเร็วๆนี้กำลังจะมีผลงาน การแสดงละครเรื่องแรกในชีวิตอีกด้วย เรียกได้ว่าฉายแววตามรอยพ่อแม่ไปติดๆล่าสุดแม่เมย์ได้เผยคลิปความน่ารักของน้องมายู ในมุมที่ไม่เคยได้เห็น พร้อมข้อความสุดแสนภูมิใจในตัวลูกสาวสุดที่รักว่า Music FM รู้เลยว่าลูกทำอะไร เพราะเขาไม่เคยเล่าให้ฟัง แค่บอกว่าตอนเช้าวันนี้มีแสดง แม่ต้องดูนะ แม่ก็งงๆ พอได้มาดูก็ขอชื่นชมคุณครูมากๆ ที่สามารถคุมเด็กได้หมดสำคัญคือไม่คิดว่ามายูจะเล่นเครื่องดนตรีทั้งหมดนี้ได้ ภูมิใจในตัวมายูมากๆสำหรับแม่นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลย